ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกในคำพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนตุลาคมเป็นเดือนสุดท้ายของหน้าฝน เดือนนี้ก็อาจจะมีฝนฟ้าพายุคะนองส่งท้ายฤดู ก่อนจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวถัดไป ดูจากปริมาณฝนที่มาก ได้มีพายุเข้ามาแล้วหลายลูก เกิดน้ำท่วมกันหลายพื้นที่ในวงกว้าง โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสาน ด้วยความที่ปริมาณน้ำมีมาก และกำลังจะไหลลงสู่ที่ต่ำ หลังจากพื้นที่ตอนบนหายจากน้ำท่วมแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่อาจเสี่ยงน้ำท่วมได้ เพราะมวลน้ำที่มากไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อไปลงในอ่าวไทย ถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมกรุงได้นะครับ ต้องระวังกันไว้หน่อย เดือนนี้เป็นช่วงท้ายฤดูฝน กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว เมฆฝนเริ่มจางหาย เผยให้เห็นท้องฟ้าอันสดใสมากขึ้น เปรียบกับดวงชะตาประจำเดือนนี้ครับ ที่มีหลายดวง กำลังจะผ่านพ้นมรสุมที่มาปกคลุมหลายเดือน ดวงผ่านพ้นเคราะห์ร้าย เตรียมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส ช่วงนับจากเดือนนี้คือเดือนสิบถึงเดือนสิบสอง มีหลายดวงจะกลับมารุ่งพุ่งขึ้น ดวงพลิกฟื้น เปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นดี ดวงปรับตัวดีขึ้นในหลายๆด้าน ทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรัก ความสุขสมหวัง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เป็นช่วงที่จะกลับมาคึกคัก มีความหวัง มีความสุขมากขึ้น เงินทอง แน่นอน ย่อมจะไหลมาเทมามากขึ้น นับจากเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เราไปดูดวงแต่ละด้านกัน ว่าจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ครับ สำหรับดวงชะตาในเดือนตุลาคม ก่อนอื่นต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีดวงอยู่สองด้านที่โดดเด่นมากที่สุดครับ ส่งผลดีกับคุณโดยตรง เพราะเป็นสองด้านหลักๆ ที่ถ้าดวงมันดีขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ มันจะฉุดให้ชะตาชีวิตของคุณดีขึ้นทันตาครับ นั่นก็คือดวงทางด้านการเงินกับการงานครับ ที่เดือนนี้จะเป็นจุดพลิกชะตาครั้งสำคัญ ที่มีทิศทางที่ดีขึ้น ดวงดีมีโชคจากสองเรื่องนี้เป็นหลักครับในเดือนนี้ เรามาดูทางด้านการเงินกันก่อนครับ ว่ามันจะดีขึ้นแบบไหน ซึ่งดวงการเงินนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปอีกสามเดือนที่เหลือของปี ดวงการเงินจะรุ่ง พุ่งแรง รับเงิน รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับ เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นจุดที่การเงินจะพลิกฟื้น จากที่เคยติดขัด หาเงินลำบาก ชักหน้าไม่ถึงหลัง สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ พลาดโอกาสดีๆกันก็หลายหนครับ แถมยังจะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองไม่หยุดไม่หย่อน เรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่ เงินรั่วไหลออกไปไม่รู้เท่าไหร่ แต่จากจุดนี้เป็นต้นไปครับ ดวงกำลังจะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นดีขึ้นในทุกๆด้าน เพราะว่าดวงการเงินมาถึงจุดที่ดีและก็โดดเด่นมากที่สุดครับ จะเรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ ช่วงสามเดือนที่เหลือก่อนหมดปีนี้ คุณอาจจะรวยไม่รู้ตัวครับ ฐานะการเงินมั่นคง มีเงินมีทองให้ใช้จ่ายไม่ติดขัด เงินทองไหลมาเทมา ทั้งจากรายได้หลักและจากช่องทางอื่นที่เข้ามาเสริม บางคนอาจฟลุกได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวครับ เพราะว่าระยะนี้อะไรใหญ่ๆก็มักจะมีเข้ามาหาคุณครับ อย่างเงินก้อนใหญ่ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ประเภทอสังหา บ้าน ที่ดิน รถยนต์ มรดก การได้มาแบบเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะเรื่องมรดกนะครับ ระยะนี้มีโอกาสที่บุญหล่นทับ รับโชคใหญ่ไม่ทันตั้งตัวครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่จะเกิดกับใครได้บ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เงินพิเศษก้อนใหญ่ มันมีโอกาสจะได้อีกเช่นกันครับ โดยเฉพาะเงินก้อนจากการทำงาน จากผลงานที่คุณทุ่มเทมาตลอดทั้งปี อย่างเงินรางวัลพิเศษ เงินโบนัสต่างๆ รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับ ช่วงนี้ บางคนอาจจะบอกว่าไอ้เรื่องโบนัสมันก็รู้กันอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่อย่าลืมนะครับ ว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้ ใช่ว่าทุกบริษัทจะจ่ายโบนัสกันทั้งหมด บางที่ก็จ่ายบ้าง ไม่จ่ายบ้างก็มี หรือไม่จ่ายมานานแล้ว แต่ครั้งนี้ทายว่าคุณมีโอกาสจะได้เงินโบนัส และได้มากขึ้นด้วย หรือได้ตามที่หวัง เปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีน้อยครับ บวกกับดวงช่วงเดือนนี้ ด้านภาระรายจ่ายหนักๆ ก็เริ่มจะลดลง รายจ่ายน้อย รายได้เยอะ ก็เท่ากับชีวิตสบายขึ้นเป็นกองครับ และก็ข่าวดีอีกเรื่องที่นำมาฝากกันก็คือ ไม่แน่ว่าปีนี้คุณมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้ เพราะจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ให้นำไปใช้หนี้ได้หมดครับ หรือเบาบางลงจนไม่กระทบกับรายได้หลัก ไม่กระทบกับการใช้ชีวิตมากนัก ใครที่หวังจะหมดหนี้หมดสิน หรือให้หนี้ลดลงเหลือน้อยที่สุด ก็จะได้สมหวังกันแล้วครับ และถ้าคุณทำการค้าทำกิจการ ไม่ว่าจะขายสินค้า การบริการต่างๆ ดวงการเงินที่พลิกฟื้นขึ้นดีแบบนี้ จะส่งผลให้คุณมีกำไรจากการค้าเพิ่มขึ้นด้วยครับ แบบผิดหูผิดตา ยอดขายพุ่ง รายได้เป็นกอบเป็นกำ การค้าการขายจะกลับมาคึกคัก มีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ทั้งลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปนาน และก็ลูกค้าใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ช่วงนี้เตรียมตุนสินค้าไว้เยอะครับ เพราะปลายปีจะคึกคักมาก เรียกว่าเงินสะพัดกันเลยทีเดียวครับ ภายในสามเดือนที่เหลือก่อนหมดปี มีโอกาสรวยไม่รู้ตัวครับ อย่าว่าแต่หลักล้านเลยครับ หลายๆล้านก็เป็นไปได้ครับ สรุปว่าดวงการเงินนับจากเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคม ก็อีกประมาณสามเดือนที่เหลือก่อนหมดปีนี้ครับ ดวงการเงินฟื้นจากตกต่ำกลับมาดีขึ้นอย่างเด่นชัด เงินทองเริ่มจะไหลมาเทมาจากหลายแหล่งที่มาไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอาชีพไหนก็ตามครับ ถ้าคุณยังทำงานอยู่ไม่ได้ตกงานคุณมีโอกาสรวยเร็วภายในสามเดือนจากนี้ครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการงานกันบ้างครับ ในเมื่อดวงการเงินพลิกฟื้นดีขึ้นขนาดนี้ การงานก็ย่อมจะดีตามไปด้วยไม่แพ้กันครับเพราะว่าดวงมีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่ ก็เพราะว่าเงินทองส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากการทำงานเป็นหลักครับ ยิ่งทำยิ่งได้มากทำอะไรก็ไม่เสียเปล่าจะได้กลับมาคุ้มค่าทำน้อยได้มากก็มีครับ และดวงการงานก็อยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับคือนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และเป็นไปในทางก้าวหน้ามั่นคงขึ้นนั่นก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในระดับที่สูงขึ้นครับ ได้รับการโปรโมทให้เลื่อนตำแหน่งเพราะว่าผลงานดีเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนงานไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ ย้ายหน่วยงานย้ายสาขาย้ายกลับภูมิลำเนา เกิดการเดินทางเคลื่อนที่ครั้งใหญ่ครับที่มีผลต่ออนาคตอย่างมากต่อจากนี้ครับ เรื่องการทำงานจึงไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงครับ เพราะทุกอย่างมันเข้าที่ดีของมันอยู่แล้ว ถ้าคุณยังทำงานที่เก่าคุณก็มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ คุณก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยและก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้งานใหม่ บวกกับต้องทำผลงานให้ดีด้วยจึงจะก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น แต่ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามมันก็มักจะส่งผลในทางโชคดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล แค่ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดก็พอครับ ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเองครับ ฝากเตือนอีกสักหน่อยครับเรื่องเสี่ยงโชคลาภลอยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ดวงโชคลาภยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าที่ควร ใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็อย่าไปทุ่มมันซะหมดตัวนะครับจนเกลี้ยงกระเป๋าเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนกันนะครับ เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอ เพราะบางทีนอกจากจะไม่ได้แล้วมันอาจจะเสียบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นอีกด้วยแทนที่จะได้แต่กลับเสียเยอะกว่าเดิม เดือนนี้ยังไม่ค่อยดีครับเดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่จะดีกว่า ดวงโชคลาภอาจจะกลับมาเด่นกว่านี้เดี๋ยวไปรอดูคำทำนายในเดือนหน้าครับว่าดวงโชคลาภจะดีขึ้นกว่านี้ไหมก็ฝากติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังกันครับ บริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับตรวจดวงชะตา การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และเรื่องอื่นๆ ทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ